ยุ่นต้นย้ำความสัมพันธ์ออกอาการเขินหนักแบบนี้เรียกแฟนได้ไหม หลังจากที่ก่อนหน้านี้สองหนุ่มคู่จิ้นสุดฮอตยุ่นภูษณุและต้นศรัณย์ได้ออกมาเปิดใจถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ที่มากกว่าคำว่าเพื่อนร่วมงาน มากกว่าคนสนิททำเอาแฟนๆถึงกับดีอกดีใจโยนไม้พายทิ้งกันเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่ต่างคนต่างออกมาอธิบายถึงความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะ ล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆกรี๊ดสนั่นด้วยการออกงานคู่ด้วยกันนั่นเองค่ะ เรียกว่าทำเอาทั้งสองหนุ่มถึงกับออกอาการตื่นเต้นมากๆ ไม่ได้ออกงานคู่ด้วยกันนานมาก เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาต่างคนต่างไม่ว่างตรงกัน อย่างล่าสุดค่ะหนุ่มต้นก็บินลัดฟ้าไปเที่ยวที่เกาหลี แต่ก็ไม่ลืมที่จะซื้อของมาฝากคนพิเศษอย่างหนุ่มยุ่นนั่นเอง และช่วงปีใหม่ถ้าว่างตรงกันก็อาจจะพากันไปเที่ยว ซึ่งทั้งคู่บอกว่าอยากไปเที่ยวที่ภาคเหนือ และนอกจากนี้ค่ะยังโดนนักข่าวแซวถามถึงเรื่องความสัมพันธ์จนทั้งคู่ออกอาการเขินหนัก และบอกว่าเราอยู่ด้วยกันตลอดแฮปปี้มาก ส่วนสถานะก็อย่างที่เคยพูดไว้ตั้งแต่แรก ซึ่งด้านหนุ่มต้นก็เสริมต่อว่าความชัดเจนมันอยู่ที่การกระทำซึ่งพี่ยุ่นก็ชัดเจน เขาใส่ใจ เขาห่วงใย และเมื่อถามว่าเรียกแฟนได้ไหมทำเอาสองหนุ่มถึงกับออกอาการยิ้มเขินจะเขินหนักแค่ไหนเอาเป็นว่าไปดูกันเลยค่ะ
ก็เพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยเนาะ
ใช่ครับ เพราะว่าไม่ได้ออก
อ่า
<laughs> สักพักแล้ว
เออ
ตื่นเต้นได้ออกด้วยกันด้วยนะ
อืม
ว่างว่างไม่ค่อยตรงกันอะไรอย่างเงี้ยผมทำงานต้นไปเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ไม่ไม่ค่อยได้ตรงกันเท่าไหร่ใช่
เออ เออ เขามีอะไรมาฝากเราไหมจากเกาหลี
มีแต่ว่ายังไม่ได้เจอน้องสักทีก็เลยยังไม่ได้ให้เขายังไม่ได้เอาให้ผมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า พี่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ไปอยากให้ไปที่ไหนพี่ พี่ต้น
ไป เหนือไปเหนือเหนือเหนือ
ไปเหนือใช่ไหมนี่ผมยังไม่ค่อยได้ไปเหนือเลยก็อยากอยากไปเหนือสักครั้งเหมือนกันแบบไปเที่ยวอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
ช่วงนี้ไงดี
อ่ะ
อยู่ด้วยกันก็ happy ครับเขาอยู่ด้วยกันตลอดประมาณนั้นเลยฮะสถานะก็เคยพูดไปแล้วก็
ใช่บางทีคนเรามันแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ แบบว่าความชัดเจนมันอยู่ที่การกระทำมากกว่าคำพูดไหม
ครับ
เราก็ต้องรอดูกันไป
การกระทำทุกวันนี้ชัดไหมคะ
ผมว่าพี่ยุ่นเขาก็ค่อนข้างที่จะใส่ใจหรืออะไรอยู่นะครับผมก็ คิดว่าเขาก็แบบว่า มีความรู้สึกดีๆก็ก็รู้สึกว่าเออมันมันชัดอยู่ที่แบบพี่เขารู้สึกห่วงใยอะไรอย่างเงี้ย
การที่ชวนคนหนึ่งออกไปตลอดแล้วเขารับปากตลอดก็คงชัดแล้วล่ะ
ก็ชัดแล้วเนาะก็เรียก
<laughs>
เออ
แฟนก็ได้แล้วเนาะ เนาะ
เนาะเลยเหรอเนาะ
เนาะ
อ่าเนาะ
เนาะเออ อ่า อ่าชัดเนาะอ่า
หนุ่มต้นบอกว่าดูจากการกระทำนะคะ ซึ่งหนุ่มยุ่นเนี่ยก็ชัดเจนมากทั้งใส่ใจทั้งห่วงใยนั่นเองค่ะ